ช่วงแรกวันนี้นะคะดูการเตรียมความพร้อมการจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งรัฐบาลได้เตรียมการจัดพิธีอย่างสมพระเกียรติค่ะโดยจะเริ่มจากพิธีสัตตมวารครบเจ็ดวันในวันที่สามสิบตุลาคมนี้นะคะพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการแปดคณะดูแลการจัดงานพระราชพิธีให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีและสมพระเกียรติสูงสุดค่ะ นายโสพลสารามรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีและนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงถึงการจัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยจะเริ่มจากพิธีสัตตมวารครบเจ็ดวันในวันที่สามสิบตุลาคมนี้จากนั้นจะดำเนินการตามลำดับคือครบสิบห้าวันหรือปัณรสมวารครบห้าสิบวันหรือปัญญาสมวารและครบหนึ่งร้อยวันหรือสัตตมวาร ซึ่งรัฐบาลจะจัดพิธีทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคและในต่างประเทศโดยแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันดำเนินการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามโบราณราชประเพณีและสมพระเกียรติสูงสุด ทางนี้คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งคณะกรรมการเกี่ยวกับการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพแปดคณะแบ่งเป็นฝ่ายจัดพิธีการฝ่ายจัดขบวนพระบรมราชอิสริยยศและงานพระราชพิธีฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาตรฝ่ายประชาสัมพันธ์งานพระราชพิธีฝ่ายรักษาความปลอดภัยและการจราจรในงานพระราชพิธี ฝ่ายจัดทำหนังสือจดหมายเหตุและหนังสือที่ระลึกในงานพระราชพิธี ฝ่ายกันกรองการขอใช้งบประมาณในงานพระราชพิธีและคณะกรรมการศูนย์ประสานการจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ นายภราดรในฐานะประธานคณะกรรมการศูนย์ประสานการจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพมอบหมายให้ทุกส่วนราชการร่วมพลังแห่งความภักดีส่งภาพการจัดกิจกรรมไปยังสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อรวบรวมส่งให้สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรเพื่อจัดทำหนังสือต่อไป